ตอน
เห็ดผึ้งอีกแล้ว
เห็ดผึ้งกำลังสิออกเด้อจ้า ผึ้งหวานนั่น ผู้ใดบ่หาพลาดเด้อช่วงนี้ ปีหน้า
ได้หลายดอกอยู่เด้อเที่ยวนี้
บาดนี่ ห้วย พายเซอยู่เด้
พายเซย้อนอยู่เด้อมื้อนี้ บ่เป็นซาวแล้วบ่
เออ พายเซอยู่เด้อ แต่ดอกยักษ์ๆ เนาะ
ดอกสมบูรณ์พร้อม
เฮ้ย
เป็นขาเป็นหนอนบ่หลาย สามสี่ดอกนี่ล่ะคือ
เดี๋ยว Dee Dee ถ่ายรูปก่อนเด้อพี่น้อง แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เก็บซอยกันเด้อจ้า เก็บ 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 ดอกแท้เด้อนี่
พี่น้อง
ดอกแท้เด้อนี่ บ่ได้ดอกปลอม
เทิงหนามเทิงอัน พาดที่โทษพี่น้อง
ป๊าด ขาเห็ดแม่จ้า
จักหน่อยเด้อ เบิ่งกันแล้วสิไปฮอดไส
โอ้ย เสียดาย
นี่เนาะ
สู่ปี เออ สู่เทื่อหม่องนี่ ขวดเอา ยาย ขวดเอา
มันเปียก
หนอนก็มัก
คือกัน มันก็เลยอันมันชื้น ได้แล้วซ้ำนี่พี่น้องนั่น บ่มีหนอนดอก แล้วอันนั้น
ใส่ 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 เอาใส่หน้าคนกันน่ะ ป๊าด พี่น้องเบิ่งดอกเห็ด
เห็ดกับหน้าคนเด้อ เบิ่งน้อยๆ เด้อ
ป๊าด เต็มมืออิงติ่ง ป๊าด สุดยอดเลย
ขนาดกางออกสุดขีดแล้วนี่
ป๊าด ดอกเห็ด พี่น้อง พ้อเห็ดหมู่เดียวกันกับดอก
คือเป็นสีอันซุ่มๆๆๆ แท้
โอ้ย ยายปล่อย
โอ้ย ไว้ซะ
ปล่อยแล้วโลด
แล้วอวบคัก
ไป เฮามาเอาดอกอ่อนๆ เฮา งามแฮง
เอาดอกน้อยพี่ ดอกนั้นเอาไว้เป็นเสื้อซะ
พี่น้องเบิ่งเห็ดดอกนี้จ้ะ
เห็ดดอกนี้พี่น้อง
อุ้ย ดอกหนึ่งที่เห็นมันอยู่ในพุ้น <laughs> สวัสดีจ้า
อยู่ไส
พุ้นอยู่ในพุ้น
เฮ้ย เอาอันนี้ก่อนซะนะ
ป๊าด อยู่ในป่านี่ก็ยังไปเห็นแล้วแหม
ดอกนี้งามพี่น้อง ป๊าด ตัวเห็ดงามพี่น้อง เห็ดงาม
เห็ดป่านี่ดอกงามเนาะ
ดอกปุ้ย
สุดยอด ถืกคิงคักเฮา
มื้อนี้ได้ของตุนไว้กินหน้าหนาวแล้วพี่น้อง พี่น้อง พุ้นน่ะขี้หิน
เห็ดผึ้งหวานเอียงมางามแท้
ขี้หิน ขี้หิน
ขวดออก ขวดออกใส่แล้ว
แล้วบ่เน่าท่านี่ละ
มีแต่หนอน
ได้แล้ว เออ
มา
บ่มีหนอน
ไปเอาดอกนั้น สวัสดีจ้า แล้วแล้ว
สวัสดีจ้า อยู่ไส ข่อยคือบ่เห็น
เฮ้ย คนจังไหนจังบ่เห็นเห็ดนี่แหม นี่ นี่ นี่
เอ้า บ่บอกข่อยก็สิย่างกายเด้เดี๋ยวนี้
นั่น เห็นบ่
ป๊าด ที่โทษจังได๋สิไปเห็นพี่น้อง
สวัสดีจ้า เห็ดอยู่ในพุ้นเด้นี่
ข่อยบ่เห็นเด้อ พุ้นน่ะพี่น้อง
ดอกบักงามหนึ่ง ไปอยู่ในหลืบพุ้น
เออ
เห็นเด้อดิ
บ่เห็นเด้อข่อย เอา
เอาขวด เอาขวด เอายาย โอ้ย
คือแต่เสียดายแท้
ใส่เฝ้าบ่สุอัน
นี่แหละ โคกเปียกหลายก็บ่ดีพี่น้อง ลาวเกิดอยู่แต่ว่าลาวของเฝ้าได้บาดนี่
หนอนเข้าไปกินทางใน
บ่มีเด้ ลาวเริ่มเฝ้า
บ่มีแม่นบ่ อ๋อ
เริ่มเฝ้าซื่อๆ ทางบ่มีหนอน
แต่ว่าดอกเห็ดงามคักไป
ดอก
นะพี่น้อง สองดอกนี่ว่าหั่น
ใช่ล่ะ บาดนี้ งาม บ่ซองอีก
มันกันนะ สวัสดีจ้าอีกบ่ จังใดจังมาสวัสดีกันเนาะ ก็เห็นทนตัว เห็นบ่
โอ้ย มันมาถามผู้เฒ่า
มืดอื้อคือติ
มืดอื้อจื้อแล้ว นี่สิไปเห็น
หมดแล้วนี่ พี่น้องเบิ่งเห็ดเผิ้งพวกดีบักหลายหนึ่งเด้ พี่น้องเบิ่งเห็ดเผิ้ง
เจ้าบ่ลองย่างลงไปฮูนี่บ่
บักหลายหนึ่ง ตา อัน อย่าว่าบ่ใส่ตาเด้อ จะเอาตามาสองอันเต็มแล้ว
เต็มเห็ดปลาร้าซอย
<laughs> ปลาร้าซอยเต็มตาแล้ว เด้อ เห็ดเผิ้งได้ใส่อันนี้ บ่เป็นหยังจ้า ไปหาต่อ บ่ใหญ่ พี่น้องได้เห็นอีกแล้วเด้ หุ่นแล้วอยู่ในๆ นี่ก็ยังไปเห็นอยู่
ตาดีแท้
โอ้ย มื้อนี้เห็ดตาเผิ้งหวานเด้อ ตามื้อนี้
แฮงดอกน้อยพร้อม แต่ดอกใหญ่ข้อยก็ยังบ่เห็น นี่ซ้ำนี่เอาอยู่นี่เห็ด
อิหยังก่อนนี่ เห็ดเผิ้งทองเนาะ
เออ เห็ดเผิ้งทองนี่จ้ะ เห็ดเผิ้งทองเด้อ
บ่น้อยเด้อพี่น้องพี่
บ่น้อย เป็นหมู่พี่น้อง นี่ก็แกงแซ่บคือกันเด้อพี่น้องเด้อ แกงนี่สดลุดลุดลุดเด้อนี่
อันล้างเฮ็ดจังไหน
ล้างเลย ล้างแล้วก็แกงเลยนี่
ได้ขูดขาบ่
บ่ บ่ต้องเฮ็ดหยัง ล้างแล้วก็แกงเลยจ้า
อ๋อ
มีแต่เห็ดบักนาวนั่นได้เฮ็ดอยู่ ได้ขูดอยู่ อันนี้ล้างเกลี้ยงๆ แล้วก็แกงโลดนี่ เอา น้อยโพดบ่เอา บ่ยากนี่ เฮาล้างดีๆ แล้วก็แกงเท่านั้น เฮ็ดบ่ยากจักเม็ด บ่ต้องปาด บ่ต้องผ่าเลย แกงเป็นดอก ยามลาวสุกแล้วลาวสิห้ำขึ้นจังสิงาม โอ้ย
ไปถือไป หลายหลายพี่น้อง เป็นสวนเป็นสวนอยู่นี่
ออกมาโลด
แล้วหลายคัก
บ่ติ ออกมาโลด แต่ว่าดอกใหญ่ๆ ก็สิบ่เอาหั่น อันเพิ่นอันเฒ่า
คันเฒ่าหลายก็บ่
บ่เอา บ่เอาอัน เอาแต่ดอกน้อย
พี่มาเอาดอกพี่ เอาไปทางพุ่นบ่ หลายหลาย กล้องไปทางหนึ่ง คนไปทางหนึ่งเพิ่นนะ
นี่ดอกนี้
เห็ดหลายหลาย
เอาอยู่
เอาข่อยละเป็นบ้าพายเห็ดหั่น วางก่อน
นี่เอารุ่นนี้ แกงเป็นดอกเลยนี่พี่น้องนี่
ไปตัดใส่ถือตาไปนำ โอ้ พี่น้องอยากให้เห็นเห็ดไหม แม่พี่น้อง โอ้ยโอ้ย โพดโพบักโพบักแตงเด้นี่ แชะ
ปลานี่
พี่น้องโฟกัสเอาเด้อ เห็ดเผิ้งทองเด้อนี่ ไปย้ายเข้าไป
นี่ละรุ่น นี่ละรุ่นแซ่บนี่ นี่
หลายคักหลายเนี่ย
ดอกเฒ่ามันเฮาก็บ่เอา บ่อึด บ่ต้องเฮ็ดหยังยากพี่น้อง ล้างแล้วก็แกงเลย แซ่บสิบอกให้เด้อ มาสะออนแท้หั่นนี่
หลายคักเนาะ ว่าแม่นปลูกไว้เอาโลดพี่น้องเอ้ย
โธ่ นี่นะฮอด แต่กี้บ่รู้เนาะว่าลาวก็ออกยามนี่เนาะ แต่กี้หน้าฮ้อนๆ นั่นลาวออกดอก
เฮาได้เทื่อละดอกสองดอกเนาะ เสียดาย แต่กี้ว่าซั่นเก็บให้แหน่เด้อ มันมีหน่อยเด้อ พะนะ โอ้ย บัดมาเห็นป่ามันบ่หน่อยแล้ว
บ่รู้ว่าลาวออกยามนี่ อุ้ย เกือบเหยียบพี่น้อง
บ่แม่นเกือบแล้ว เหยียบแล้วเคิ่งหนึ่งนะ
อุ้ย เก็บมันขนาด บ่เอาเพิ่นนี่เฒ่าแล้ว ขาเหลืองขาดำแล้ว โอ้ โอ้ เกาะข่อย นี่ขาเหลืองๆ สดๆ อยู่นี่ ดอกไหนเฒ่าก็เอาเพิ่นไว้เป็นเชื้อ ต่อไปนะ ผิดแต่เราเปียกฝนเนาะ เราบ่เปียกฝนนี่เรายังสิงามๆ อยู่นี่
เปียกฝนก็สิมื่นจักหน่อย มันเป็นหยังดอก มันบ่มีฝนเราก็บ่เกิดเนาะ
ไคตัวฝนมาตกให้อาทิตย์นี่ กะซั่นเห็ดดับแนวเบิดน่ะ มันบ่มีน้ำ แต่เห็ดเผิ้งก็ยังกลับมาออกอีกเนาะเที่ยวนี้ เดี๋ยวได้บ่
ได้ งามอยู่
งามอยู่ งามอยู่
อ่ะ ถอย ถอย
เอา เอาตัว
หลายหลายพี่น้อง แล้วเกิดคักเกิดแน่เด้อเด้อ เห็ดอีหยังมาออกคักแท้เนาะ
เห็ดผึ้งทองนี่ล่ะ เพิ่นเอิ้นเห็ดผึ้งทอง
ดอกไหนล่ะจังน้อยบัดที่นี่
มันเทิง เอาดอกเพิ่นคือ ดอกใดเฒ่าเฮาก็ปล่อยไว้เพิ่นเป็นเชื้อ ปีหน้าก็ได้กินอีก
อุ้ย บ่น้อย บ่น้อย บ่น้อยแล้วก็ โอ้ เห็ดเผิ้งนี่นั่น ตาคือไก่แท้วะ
เอาจุ่มเดียวนี่อิ่ม แกงได้ แกงบักใหญ่เลยนี่
คุณแม่ตาได้เห็นเห็ดอยู่เทิงภู คุณแม่ เห็ดเผิ้งหวานแน่แม่เนาะ ดอกใหญ่ๆ คือสิคัก
นี่พอแล้ว จุ่มนี้ไว้เพิ่นเป็น
พี่น้องเห็นบักนาว ดอกบักใหญ่
เห็ดบักนาวพี่น้อง อุ้ย ดอกนี้เฒ่าแล้ว
เฒ่าติ
อันนี้ได้แล้ว ได้อยู่
เอาดอกนั่น เอานั่นกับบักนาวตินั่น
นาว อุ้ย บักนาวเฒ่าแล้ว
นั่นนั่นดอกหนึ่งใหญ่นั่นนั่นแต่
เฒ่าแล้วพี่ ได้ดอกนี้ดอก
โอ้ย คือได้บานจนเฒ่าแท้เนาะ
เออ ได้
ออกคักออกแน่แท้
เออ ได้สองดอกพี่น้อง
โอ้ย ไปสองดอกก็แซ่บจ้ะพี่น้อง ปลาละซอย ป่านี่บ่สูงหวะ ขาสั่นกอดลอดอยู่ แก่ได้นั่น ขาแก่มันสิเป็นสีดำไหมจ้ะ ได้แต่ดอก ขาแล้วแก่แล้ว อันนี้เอาแต่ดอก นี่อันนี้ยังได้อยู่ <coughs> โอ้ แต่ว่าขาก็แก่คือกันนั่นล่ะ นี่จ้ะ ขาแล้วแก่มันสิเป็นสีนี่ เฒ่าแล้วนี่ เป็นสีดำๆ ตัดออกนะ สิเป็นใยทางในนะ ได้อยู่ดอกนึง <coughs> โอ้ย ไปอยู่ในแท้อ้ายเอ้ย ถอน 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 ตัดขา ตัดขา
นี่นะ เรามาเกิดอยู่ในป่า เราเกิดบ่ได้ ปลาละซอยป่า
สองดอกติ
เออ ดอกนี้เขางุ้มไว้อยู่
อ๋อ นี่ดอกหนึ่ง ปลาละซอยจ้ะ หนึ่งดอก สองดอก จ้า สวยๆ จ้า
นี่ก็หนา นี่ก็มือเจ้าน่ะ
เบบี้ เบบี้ นั่นแหละ เบบี้ก็ยังบ่ยาวเนาะ ยังบ่สูงเนาะ เห็ดป่านี่ตัวน้อย ตั้งน้อยดอกเว้ย ไปจ้า ไป พี่น้อง ปลาละซอยดอกนี่แหม งาม อ่อน งามงามจ้ะ จังว่า จ้ะ อู้ ยายมาเอาเห็ดเผิ้งเนี่ยนี่ สองสามดอกนี่ นี่สามดอกนี่ นี่เด้อ เออ อุ้ย บูหนามได้เดี๋ยวนี้ ปลาละซอยหน่อย นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดปลาละซอย เราออกที่ เราออกเป็นหมู่เด้อ เบิ่งคักๆ เด้อจ้ะ เราบ่ได้ออกเทื่อละดอกเด้
ดอกได้
เดี๋ยวเดี๋ยววางไว้ก่อนสอง เดี๋ยวดิไปเอาดอกใหญ่แล้วก่อน นี่เห็นดอกใหญ่ใส่ปะ
นั่นเด้อ ย่างลงไปนะ
หลงเห็ดได้เดี๋ยวนี้ เออ บ่เห็น เดี๋ยวพี่น้อง ล่มตึมนั่น ว่าละตัว พุ้นจ้ะ งามงาม เห็ดกะเห็ดบ่นี่
มันหันเขาก็บ่เห็นคือกันล่ะ
นี่บ่เห็นได้ ได้กลายไปรอบหนึ่ง เราออกกับตัวใหญ่แล้วหั่นนี่ นี่ยังบ่เห็นดอก
อาทิตย์หน้ามาเก็บอีกก็ได้อีกเด้อ
ขึ้นอีก ขึ้นอีก
อาทิตย์หน้ามาอีกเด้อ อย่าฟ้าวเซาเด้อเจ้า เจ้า
มา มา มา
ข้อยก็สิมาผู้เดียวเด้อสิ
พี่น้อง นี่ปลาละซอยดอกหนึ่ง นี่อยู่ในป่าพุ้นเด้เดี๋ยวนี้ เห็นแต่ขาเด้ เออ โอ้ย เบิ่งนี่ ใหญ่คักแน่ สุดยอด สุดยอดจ้ะ ปลาละซอยอีกดอกหนึ่ง ปลาละซอยหลายหลาย โอ้ย โอ้ย นี่ พาพี่น้องเบิ่งเห็ดดอกนี้ งามงามจ้ะ นี่ อุ้ย ขาบักขาวจ้ะ ขาบักเลิก เห็ดหยังล่ะ เผิ้งติ
ใส่ละกะต่าเฮา
พู้นอยู่เทิงพู้น
อยู่เด้
พู้นเทิงพู้น
บ่แล้ว กะต่าข่อยถือแล่นลงไปหาเจ้าแหม
เอ้า พู้นแหม เขียวๆ อยู่เทิงพู้นแหม
ใส่
กะต่าแหม
แม่นบ่
พี่น้อง
โอ้ ข่อยถือเอาถุงอันนั้นไปหาเจ้าเนาะ
เก็บมาเบิ่งหั่นนี่
ตั้งไว้พุ่น แล้วข่อยก็คือฮ้องอยู่นี่ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง ซ้ำเดี๋ยวลงมาจังหาสนะดอก ดอกน้อยๆ อยู่ดอก
คือบ่ถอนไปนำ หาอีกรอบหนึ่งบ่เห็นได้ น้อยโพด
ลงไปนี่ ลงไปหั่น ไปหาถุงเจ้า เลาะอยู่เลาะถุงเจ้าน่ะ นี่ลูกลาว
เพิ่นมีลูกมีเต้าออก เห็ดผึ้งออกคัก
ออกมาเด้อ อาทิตย์หน้ามาอีกพี่น้อง
ป่านี่บ่ทันละออกจักเทื่อเด้อเห็ดผึ้ง
โดนแล้วเนาะ
ออกเสยเนาะ
ออกแต่ช่วงใหม่ๆ พุ้น แล้วก็บ่มีอีก มีแค่ได้เทื่อละสามดอกอย่างหลายตะกี้
โอ้ย แต่หม่องนี้เฮาบ่ได้จักเทื่อเด้เนาะ หม่องนี้เนาะ
บัดนี้มื้อนี้จังได๋จังออกเห็ด เอาบ่อันนี้ บ่ไว้บ่
บ่ เอาไว้
เออ ไว้เนาะ
คันลาวบาน คันลาวเป็นเชื้อโลด
เอาซั่น
ผึ้งแม่มด
ผึ้งแม่มดออกอีก
ออกใหม่ สีส้มเลยแม่นบ่
แม่นพุ้น งามๆ เลยพี่น้อง
แม่นบ่ล่ะยาย
ได้รุ่นนี้เลย
มันแม่น
ยังมันสิบ่แม่นดอกหนุ่มลาวพี่หมู่ลาวพุ้น
ติ บ่เคยเห็นดอกจังซี่เนาะ
โอ้ย เราจะบ่เห็นดอกสมบูรณ์มัน นี่มันสมบูรณ์เที่ยวนี่ เจ้าก็เบิ่งแน่หยัง
งาม
พุ้นน่ะ เฮาบ่เคยได้ดอกตุปุจังซี่เทื่อ
เฮาได้แต่ดอกบานเพอเวอร์
ขาน้อยๆ นั่น
โอ้ย โถ
พุ้นน่ะพี่น้อง พุ้น พุ้น
ดอกอุปุ ออกไปละโซย เบิ่งแน่
พี่น้อง ดอกกะสีคือป่าคือไม้คัก เกือบบ่เห็นพี่น้อง
พรางโตว่ามันกับแก่
เออ
เยี่ยมป้าโลด
เฮ้ย
ยัง เกือบไปละโซย
ดอกสมบูรณ์คัก
ดอกนี่ละใส่อีกดอกหนึ่ง ยายซี้ลงไปตารางบ่
บ่แล้ว นี่แล้วเขาซี้อยู่เหอะนี่แล้ว
อ๋อ
พุ้นกับเหอะพุ้นบัดนี้
ไป สามดอก
สีก็ โอ้ย ถ้ามันบ่เห็นดอกอื่นนี่ก็สิบ่เห็นดอกนี่เด้อพี่น้อง เจ้าก็เบิ่งแน่
ออกมาใน
สีเดียวกันกับเหอะเลยพี่น้อง สีเดียวกับป่าเลย
พุ้น
พุ้นน่ะ
ป๊าดโถ
ป๊าดพี่น้อง
ขายาวสุดซอยออกจนว่าหวิดงาไม้ติ
เออ พุ้นน่ะ เบิ่งแน่
พุ้น
พี่น้อง
ขายาว
สามดอก เออ
ไปเบิ่งป่าน่ะ นั่นๆ ดอกหนึ่งตั้งอยู่หั่น ไปเอา
พุ้น พุ้น เดี๋ยว โอ้ ดอก
ปลาละโซยแม่
เราสมบูรณ์คักซะพี่น้อง เที่ยวนี่ สมบูรณ์คักซะ เบิ่งในขากับพวกขา
โอ้ยโถ
โอ้ย
งามแฮงเห็ด
งามพี่น้อง
โพดโพ เอาเบิ่งดอกนี่ งามงามจ้ะ
เอาผู้นี้ก็สิมาปีนมันคือกัน ขาเรายังแข็งๆ อยู่เด้อ พีแต่เราเปียกน้ำซื่อๆ พี่น้อง
เราถืกฝน
ทางใต้ก็งามอยู่พุ้น
ไปเอาดอกอ่อนเราหั่น
ไปเอาดอกลูกลาวบัดนี้
ดอกนี่ผัดบ่ใหญ่บ่สูงเนาะ
มาลังมองขาบ่สูง เอาละเด้อ
โอ้ หมานเห็ดปลาละโซยเฮา
ปลาละโซยมื้อนี้พี่น้อง
ไปไปไป
พี่น้อง เห็ดอันนี้มาก
ขึ้นหม้อ ขึ้นหม้อ
เอาไปซุปพี่น้อง เอาไป
พี่น้องมาเก็บเห็ดปลาโซยเด้อมื้อนี้ เห็ดปลาโซยหลายหลายจ้ะ โอ้ย ถ้าเบิ่งคลิปเด้อจ้ะ ดิสิลงให้เบิ่ง หลายหลายเห็ดปลาโซยแหม โอ้ย ออกคักออกแน่ หมู่ละ 5 ละ 10 หมู่ละ โอ้ย หลายคักหลายแน่ ดอกก็งามพร้อมแหมจ้ะ ไปจ้ะ ไป ไป ไปต่อเด้อ ได้หลายแล้ว เต็มตาแล้ว
เอาแล้วบ่
เออ ไว้เบิ่งเห็ดผู้ใดเด้อ ย่างอย่างเดียว
มื้อนี้ดอกน้อยดอกใหญ่ก็สิเอาเด้อจ้า เพิ่นบอกว่าแกงแซ่บดอกอ้อๆ นี่ อ้อๆ ไปแกงมื้อนี้ได้หลายอ้ออยู่
โอ้ ได้สี่ดอกพุ้นเด้อ
สี่ดอกหม่องนี้
ออกหลายอยู่
ออกหลายอยู่ ใครเราบ่ออกผู้เดียวเนาะ เห็ดอันนี้เนาะ เราออกเป็นหมู่แหม หม่องละสี่ละห้าละหกอยู่
เห็ดเผิ้งมันบ่มีติ
บ่เห็นเห็ดเผิ้งขึ้นมาหม่องนี้ อุ้ย มีทะขี้หิน
ตัดก้อนหินดังโขกๆ อยู่
เห็ดแก้ว
ได้กำใหญ่หนึ่ง
ได้กำหนึ่งอีกคือเก่า ได้สี่ดอกหม่องนี้พี่น้อง
ไป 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 ไปต่อ มาพี่น้อง เห็ดเผิ้งหวานจ้ะ โป๊ด ดอกบักงามหนึ่ง ป๊าดโถ บ่น้อยจ้า บ่น้อย ตัดขาจ้า โอ้ย ดอกบ่น้อยเด้อ ดินซุมื้อนี่ปัดบ่ออกเด้อจ้า ขี้ดิน ขี้ดินเปียก บ่มีหนอนจ้า ขาวจั่วเลย บ่มีไผมาแย่งกินเลยมื้อนี้ สุดยอด สุดยอด มีไผมาแย่งเด้อมื้อนี้เด้อ พี่น้องเบิ่ง งามจ้ะ งาม เห็นตั้งไกลเลย สวยจ้า ไปต่อจ้า เห็ดเผิ้งหวานดอกนี่จ้ะ ป๊า พี่น้อง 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 เบิ่งเห็ดเผิ้งหวานซอยดีแน่ โอ้ย คือสิดอกใหญ่คักแท้ ป๊าดโถ นี่สิตัดขาเด้อบัดนี้ โอ้ย ดอกบ่น้อยเด้อ เห็นบ่จ้ะ โอ้ย ป๊าด พี่น้อง เห็ดแหม คันลาวได้ออกลาวคือออกคักแท้ คันบ่ออกก็บ่เห็นเลยเด้อจ้ะ ป่านี่ คันออกแล้ว โอ้ย ดอกบ่น้อยจ้ะ หลุมบักเลิกเลยเนาะ ว่าหั่นนี่ ปาด โอ้ย ตาย ล้ม น้องเบิ่งเห็ดดอกนี่ที่ได้มาบางหันนี่แม่จ้ะ ใหญ่คักเนาะ ปาดโถ โพดโพบักม่วงบักแตงเบิ่งแน่ ปาดโถ ใหญ่คักใหญ่แน่จ้ะ ไปจ้ะ ไปต่อ ไปต่อ พี่น้อง
ปลาโซยพี่น้อง
ปลาโซย ปลาโซยงามงามจ้ะ
สีลาวแม่เนาะมื้อนี่ สีเห็ดแม่ สีคือต้นไม้ คือใบไม้พี่น้อง ไปอีก ไปอีก
แต่ว่าออกหลายหลายงามคือหยังนี่
คือใบไม้เลยหม่องนี่
อุ้ย สามดอกเต็มกำ
เออ โอ้ย นี่ซุปใหญ่พุ้นเด้นี่ สามดอกนี่ กินได้เบิดมื้อพุ้นเด้ พุ้น สีคือต้นไม้คักอีหลีนี่ พุ้นน่ะพี่น้อง สามดอก เอาพี่น้อง
พี่น้อง
ปลาโซยอีกแล้วพี่น้อง
หมานคักหมานแน่เนาะ เฮาเนาะ
เออ หมานดอกตุ่มๆ พร้อมพี่น้อง
สุดยอด สุดยอด
น้อง เอาแล้วเด้อ
สีงามคัก
สีงามคักขนาดมื้อนี่ สีคือป่าคักอีหลีนี่
จ้ะ ปาดโถ อู้ย มันแดดมาแจ้งคักแท้
มา มา
เอาแล้วเด้อ ไป เห็นเห็ดบ่จ้ะ เป็นเงาบังเลย ไป นั่นขึ้นไปอีกสองดอกอยู่เทิงๆ
เอา เอา นี่สองจังใด ดอกนี้กำลังออก
รุ่นเอามาเอารุ่นนี่
ดอกนี้กำลังออกพี่น้อง เห็ดกำลังออกพี่น้อง ไปเอาดอกนี้ออกไปก่อน
มา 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 มา
ดอกนี้เอาอยู่นี่
งามๆ เลย เอา งามๆ พี่น้อง ปลาโซยด้วย พี่ ดอกบักใหญ่ โอ้ย ที่บ่ได้เอาอันมีดมา เดี๋ยวดิเด็ดขา อันดกไว้ จั่งไปตัดขาเทิงๆ เด้อ ได้เห็ดเผิ่งมาดอกหนึ่ง ชี้แถม แถม แถมจ้ะ ไปขึ้นหม้อจ้ะ โอ้ย หมู่เล่า หกเจ็ดดอกอยู่เทิงๆ แม่หลายคักเด้อ อย่าพลาด อย่าพลาด เดี๋ยวดิสิถ่ายให้เบิ่ง นี่จ้า สองดอกหนึ่ง มา มา มายาย ตัดมาตัด ปาดโถ งามแฮง นี่ นี่หมู่เราได้นี่ หมู่เรา นั่น เห็นบ่
มา
ได้หมู่แล้ว ตัดดอกนี้ก่อน ตัดเลย ตัดเลย
ถอนมาล่ะ
เอาคันโฮมออก เออ เห็ดแดง เห็ดเลียดนะ
นี่ก็เอา
เห็ดเผิ่ง พาพี่น้องเบิ่งเห็ดเลย งามแฮง
สะออนเห็ดคักซะพี่น้องมื้อนี้ ปลาโซยก็ได้
ลืบอยู่
สะใจมื้อนี้
ดอกบักใหญ่บักเต ใหญ่คักใหญ่แน่ยังว่าอยู่
สมบูรณ์คักแท้เด้เห็ด
ไป นี่พี่น้อง บานปะลำปะเหลือเด้อเดี๋ยวนี้ โอ้ย จับได้บ่ล่ะเฮา นี่ ปุ้ย หว่านแผ่นเขาเขียบเอาโลด โอ้ย ใหญ่ค่ะ ไป เต็มตาที่สองเด้อนี่จ้า
ตาที่สองเด้อจ้า นี่บ่แม่นตาแรกเด้อ
ตาแรกผ่านไปแล้ว พูนไปเอาอีกสี่ดอกพุ้น เอาดอกใด
เต็มตา พายเซอีกคือเก่า
โอ้ย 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 พี่น้องแนมเบิ่งเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาดอกแรกก่อน งามแฮง
สะออนเห็ดเด้
หว่านบ่ออก ออกคักออกแน่อยู่ตัวนี้
เหลียวมาบ่ อันนี้ดอกบ่ขาวมื้อนี้พี่น้อง
เออ แนมไกลบ่เห็นจ้า เห็ดอันนี้
เออ มื้อนี้ลาวเป็นสีนี่
เป็นสีมืดๆ ต้องมาแนมไกลๆ นะ สีคือปลาเนี่ยเว้ย มา
เอาอีก เอาอีก
โอ้ย คาสตาเนียนต้นเนี่ย เขาเจ้าเก็บไปละ
ต้นมันอยู่ไสล่ะ
จัก เขาเจ้าคือมี ตัดไหม
หั่นเด้ ต้นลาวอยู่ข้างนั่น
เออ ตัด ตัด
ขาเพิ่นน่ะ เอาฮอดนี่ละ
เออ เฒ่าแล้ว โอ้ ไปเอาดอกใหญ่บ่เหลือบ่
แล้วเฒ่าบ่ ย้อนอัน แล้วอมน้ำนี่ล่ะ
พี่แม่ พี่น้อง เบิ่งเห็ดดอกนี้
สอนพี่น้อง
ดอกใหญ่เพิ่งเคิงเป็นเคงอยู่
อุ้ย ขาตัวนี้ขาแน่นเด้อ ขาอวบพุ้นน่ะ ปาดที่โต
เฮียงกันเลยกับกบใหม่
พุ้นน่ะ
ใหญ่คักเนาะ
พุ้นน่ะ
โอ้ย เอาใส่หน้ากันน่ะ
พุ้น
พุ้น บ่แม่นดอกน้อยเด้อจ้า
เขาก็ว่าข่อยหน้าใหญ่อยู่เด้
<laughs>
เห็ดใหญ่กว่าข่อยพี่น้อง
ไปจ้า ไปต่อเด้อ หมานแฮงมื้อนี้
หมานคักหมาน
น้องเห็ดเผิ้งงามงาม ออกกลางทางหมดเด้อเดี๋ยวนี้ เห็ดยามนี่ขาอวบคักเนาะ โอ้ย ซุ่มป้าด กำบ่หุ่ม
พุ้นน่ะพี่น้อง บ่แม่นน้อยๆ เด้อ
แดดออกเด้อจ้ามื้อนี้
เทิงแดดเทิงบดแน่ แต่ว่าดีฝนบ่ตกมื้อนี้พี่น้อง
ป้า สะออนเห็ดเผิ้งมื้อนี้ งามคักงามแน่
พุ้นน่ะ
ขาวคอนลอนเนาะ
เออ พุ้นน่ะ
อวบอัน
พี่น้อง
ปะทุทู ไปจ้า ไปไปไปเด้อ
งามงาม พี่น้อง
พี่น้องเบิ่งแน่
เห็นอีกแล้ว
เห็ดหลายอีหลีนี่ เห็ดหลาย หกดอก เจ็ดดอก เห็นหมู่หนึ่ง โอ้ย หลายหลาย ไป ไปเอาหมู่แล้วอีก
ไปไป
พุ้นทางหน้า
นี่ พุ้น หมู่เราพี่ นี่พี่น้อง
โอ้ยโอ้ย มื่น งามคัก ไป ไป ข้ามไป ข้ามไป
ข้าม ข้าม
บ่ยินเสียงเว้าย้อนหยัง ย้อนเมื่อยเลย
เมื่อย ปีนเขา เมื่อย เมื่อยแต่สู้พี่น้อง บ่ถอย บ่ถอย
หมานเห็ดคักมื้อนี้
พุ้นดอกหนึ่ง แต่ว่าขามันยังแข็งๆ เบิดสู่ดอกเลย ลาวเป็นสีนี่มื้อนี่
เอามา เอา กำบ่หุ้มเด้
ดอกตูมพอว่าอยู่ ดอกบานกำบ่ได้เกินสามดอก
ไป ไปต่อ ไปต่อ ย่างไปเทิงๆ จ้ะ
มีอีก มีอีก
งามคักอุบาทว์ เห็ดผุบอยู่ รถไก่เฮาแล้ว พุ้นน่ะ อู้ย บานเต็มหน้าเลย ไป หกดอก หกดอก
หกดอก พุ้นสองดอกหนึ่ง
นี่ ไปย่างไปต่อสามบ่
ไป ไป
สองหรือสามวะ เห็นสามพุ้นเด้
สามดอกหนึ่งเตี้ย
เออ โอ้ยโถ เอาพี่น้อง เอา เก็บซอยกันเด้อจ้า มา
พี่น้อง
เอามา เอามือใดล่ะ
กำยังไงล่ะ วาง
เอาวางไว้ วางไว้ วาง อุ้ย หลายคักเห็ดก็ได้
เอาเดี๋ยวมาพี่ก่อนเด้อ
อุ้ย ดอกแล้วแหม คืองามแท้
ปาด ขาเรา ขาเราแน่นแน่น
พุ้นน่ะ เลิกเลยติ
กรอบ เออ
ยังอ่อนๆ อยู่นี่ ดอกบ่ทันเป็นหยังอยู่
ใส่ละขาเราตอกนี่
จัก
เราล้มมาจั่งใดล่ะ
เออ นั่นล่ะ
พี่ เราขึ้นบ่ได้
เราเลยเอนซ้ายเอนขวา
ต้นไม้
เอาจ้ะ จักดอกนี่ เบิ่งเด้อ
เบิ่งเด้อ
ปุ้ย
จักดอก สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดดอกพี่น้อง
จุ่มนี่แปดดอก เดี๋ยวพอดีหอบกลับก่อนเด้อ
ดอกหนึ่งข่อยเอาใส่กระต่าไว้แล้ว
หอบเมือก่อน พี่น้อง งามเนาะ ปีนขึ้นปีนลงอยู่ภูก็ได้ เฮ้ย เซาหาบหามเด้อจ้ะ ไป เห็ดปลาซ้อนมีแต่ดอกงามๆ จ้ะ มานมาน มานแฮงมื้อนี้ จนวินเห็ดละมื้อนี้ โอ้ย วินเห็ด วินเห็ด พู้น สองดอกจ้า หมู่เดียวกัน ไปจ้า ไป เห็ดงามงาม
เห็ดเผิ้ง ดอกแหม เห็นอีกแล้วพี่น้อง
งามคักงามเลย
โอ้
แนมไกลบ่เห็นเด้อ พวดพุ้นน่ะ
มักแต่ขาตื้นๆ นี่แหละจักบ่หนอน
บ่หนอน
บ่หนอน บ่หนอน ล่าหน่อยหนึ่ง
พอแล้ว พอแล้ว จังไปเล็มออกหน่อยๆ เสียดายแล้ว อู้ เห็ดงามเว้ย
เห็ดงามพี่น้อง เห็ด
งวด
ไปอีก ไปอีก มีอีก อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง
ออกเป็นหมู่อยู่เด้อจ้า
อีกดอกหนึ่งจ้า
สองดอก สองดอก
อุ้ย
เป็นหยังคือเหลืองๆ เนาะ
โคกมันจื้นคักโพด มันเปียกคักโพด
สิเป็นราละ เอาว่าท่านนี่เน่าเบิดน่ะ
แต่ว่าบ่หนอน งามอยู่ สองดอกจ้ะพี่น้อง งาม
มาคู่กันกันนะ โอ้ย งาม
เอา หลุดมือหาเอ้ย
โดดดง มันตายบ่เห็ด
มันตายแล้วเต้น
น้องเบิ่งเห็ดซอยกันจ้ะ อันนี้ตาที่สองเด้อจ้ะ ตาแรกเดี๋ยวพวกนี้สิถ่ายโฮมกัน
อยู่รถ เอาไปไว้รถแล้ว ตาแรกพี่น้องมันเต็ม
เห็ดเผิ้งอันนี้ก็ โอ้ย หลายคัก
เห็ดเผิ้ง
สุดยอดเลยเนาะ
สุดยอดมีแต่โคกนี่เด้นี่
หมาน
เห็ดเผิ้งก็ได้
โคกนั่นก็ยังมีอีกเนาะในรถเนาะ
มีอยู่ในรถ เอาไว้ในรถแล้วโคกแรกนะ
โอ้ย เต็มที่ เต็มที่มื้อนี้จ้ะพี่น้อง
พี่น้อง เห็ดเผิ้ง
โอ้ย เห็ดเผิ้งหวานแหม กลับไปกลับมากับพ่อคือเก่า
ทางสิเมือพี่น้อง
สิลงเมือแล้วยังเห็นอยู่
เห็นรถ เห็นบ่ติ
หมานเห็ด หมานเห็ด
ขางามอยู่เพิ่นนี่ มันอ่อนอยู่ ส่ำนี้พอแล้ว ล้างเอา
โพดโพดเนาะ งาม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 
นี่พี่น้องดอกหนึ่ง
พี่น้องเห็ดดอกนี่แหม
นี่ เรามาขึ้นอีหยังจังซี่
ปาด ขาใหญ่แท้
โอ้ย
ปะติโท ขาแหม
โคกเปียกหลาย
กำบ่หุ้มอีกแล้วเด้อ
เออ โคกเปียกคักพี่น้อง นี่กันนะ เราเป็นจังไดขานี่ ขาสิออกเหลืองๆ สู่ดอก เพราะว่าเราเปียกคักโพด
สิเป็นราเป็นหยังไปเนาะ ปาดเป็นสามเหลี่ยมลงเลิกเอา โอ้ยเนาะ
ได้แล้ว ได้อยู่
ไปไปไป ไป พี่น้องเบิ่งเห็ดเผิ้งหวานดอกนี่ งามงามจ้ะ พูน นี่จ้ะ พูน งามเนาะ ถมไว้จ้ะ แต่ว่าหากซุ่มน้ำจักหน่อยเด้อจ้ะ เห็ด เปียกน้ำ ดูดน้ำคักจ้ะ